เพื่อนๆว่าไหมคะ ดอกโหระพานี่สวยนะคะ ต้นโหระพาก็สวยค่ะ ถ้ามีเยอะๆเราปลูกเป็นไม้ประดับบ้านได้เลยนะคะ แล้วยังใช้ประโยชน์นำมาทำอาหารได้ด้วยค่ะ ดอกเขาสวยมากสีขาวสีชมพูนะคะ เหมือนเป็นดอกไม้ชนิดหนึ่งเลยค่ะ ใบก็สวยค่ะ แถมยังหอมอีกนะคะ เอามาทำอาหารใส่แกงได้อย่างดีเลย เพราะว่าในโหระพานะคะ เขาจะมีสารที่ช่วยลดคอเลสเตอรอล คนโบราณเอามาใส่แกง ก็ทำให้ลดไขมันจากแกงพวกแกงกะทิหรืออะไรอย่างนี้ได้อย่างดีเลยนะคะ แล้วยังช่วยสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายเราด้วยค่ะ ดีมากๆเลย สวยอีกต่างหากนะคะ อันนี้เป็นโหระพาที่ทำงานค่ะ ปลูกไว้เยอะงามมากเลยค่ะ เวลาใครทำอาหารก็มาเด็ดเอาไปใส่ปรุงอาหารได้เลยนะคะ มีหลายต้น เป็นกอใหญ่กลุ่มใหญ่เยอะเลยค่ะ ปลูกง่ายด้วยนะคะ ดูสิคะ เยอะมากเลย พอดอกเขาแห้งแล้วร่วง ก็ขึ้นเป็นต้นใหม่มาอีก ก็เลยมีเยอะมากๆเลยค่ะ มีอยู่หลายกระถางเลยค่ะ